รู้ไหมว่าการดื่มกาแฟนั้นก็มีประโยชน์ ขึ้นชื่อว่ากาแฟก็เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาท เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะถึงจะทำให้กาแฟนั้นมีประโยชน์ ซึ่งถ้าหากเราดื่มในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและร่างกาย เช่น เกิดอาการใจสั่น นอนไม่หลับ กระวนกระวาย เกิดอาการกังวล หงุดหงิดง่าย โดยเฉพาะสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มกาแฟในปริมาณที่มากเกินไป เนื่องจากอาจส่งผลกระทบกับทารกในครรภ์ได้ ซึ่งหากดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะทำให้กาแฟนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกาย แนะนำว่าควรดื่มกาแฟ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันก็พอ กาแฟมีประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง กาแฟเข้มข้นจะทำให้ออกไซด์แตกตัว ซึ่งจะช่วยให้ชะลอความแก่ สอง การดื่มกาแฟหลังอาหารช่วยลดความอ้วนได้ สาม ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะจากการเมาค้าง สี่ ช่วยลดการเกิดโรคตับจากการดื่มสุรา ห้า มีกรดอะซิติกช่วยป้องกันโรคมะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ และมะเร็งช่องปาก หก ช่วยป้องกันโรคหอบหืด เจ็ด ช่วยกระตุ้นสมองให้ทำงานได้เร็วขึ้น มีสมาธิมากขึ้น แปด ช่วยลดคอเลสเตอรอล และป้องกันโรคหัวใจ เก้า ช่วยป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบบี นอกจากนี้เราควรจะเลือกดื่มกาแฟที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขอแนะนำกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม ทำจากเมล็ดกาแฟ Arabica กลิ่นหอม อร่อยเข้มข้น รวมสารอาหารที่มีประโยชน์ถึง ยี่สิบเก้า ชนิดในซองเดียว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ สายกาแฟและรักสุขภาพต้องห้ามพลาด